สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ซี เอ Cooling Thailand นะครับเช้านี้ก็พามาชมข้าวงามนะครับ นี่ดูนะครับ ข้าวเราเริ่มแตกรวงนะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้เราพามาเฝ้าหมายเดิมกันนะครับ <coughs> อันนี้เป็นหมายเฉพาะวันหยุดนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเฝ้ากันนานนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะหมานกันหรือเปล่านะครับ ไปตามดูกันเลยครับ วันนี้เราขึ้นหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้น้ำขุ่นมากเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นตัวหรือเปล่านะครับ เพราะปกติปลาตรงนี้มันก็ไม่ค่อยลอยแบบสุดอยู่แล้วนะครับ ดูแล้วน่าจะยิงกันค่อนข้างยากนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวลองติดตามกันแล้วกันนะครับ ช่องนี้มันมีปลานิลอยู่ใต้น้ำอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ แต่ด้วยปืนเรานะครับ เนี่ยดูนะครับ มันยาวเลยช่อง เยอะมากครับ คือยิงไม่ได้ครับ มัน มัน แล้วมันก็อยู่ในช่องนี้อย่างเดียวด้วยนะฮะ มันไม่ยอมออกซ้ายออกขวานะครับ แถมไม่ลอยด้วยนะฮะ อยู่ใต้น้ำ มันน่าจะยังไม่ยิงนะครับตอนนี้ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน ถ้ายิงก็คงไม่โดนครับ ครับ สุ่มกันต่อนะครับ นี่ก็แดดเริ่มใกล้ออกแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวสักพักก็น่าจะเริ่มขึ้นละไม่แน่ใจว่าเพื่อนเห็นหรือเปล่านะครับโอ้เล็งไม่ได้ครับ วิ่งจี่ไปแล้ว นึกว่าไม่โดนครับ โดนซะงั้นฮะ โอ้โห เราก็เห็นวิ่งจู๊ดเลยนะฮะ นึกว่าไม่โดนตัว ที่ไหนได้ โดนนะครับ โอ้ งงเลยครับตัวนี้ ตัวสวยอยู่นะครับ โอ้แต่ ก็โดนหมิ่นนะครับ อึ๊บ ถือว่าประเดิมดีครับตัวแรก เดี๋ยวขออนุญาตลงไป ปลดปลานะครับ ตัวแรกนะครับก็ เฉียดเหมือนกันครับโดนช่วงหางนะครับช่วงท้าย ตอนแรกเห็นยิงโดนแล้วมันวิ่งจู๊ดเลยนะครับ ไอ้เราก็นึกว่าไม่โดนครับพอดึงไปอ้าว กลายเป็นว่า สายวิ่งนะฮะ เพราะว่าอันนี้คือ ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้เล็งครับมันอยู่ในมุมอับที่แบบเล็งค่อนข้างยากครับ ตัวก็ พอใช้ได้นะครับตัวนี้ ประมาณเนี้ยครับ สามสี่ นิ้วเนี่ยนะฮะ ไซส์นี้ไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ห้าตัวโลนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูจุดที่เรายิงตัวแรกไปนะครับก็คืออยู่ทางนี้นะครับ นี่นี่บริเวณตรงนี้นะครับ เอาเลยครับว่า คือติดทั้งเนี่ยครับท่อนนี้ ยกประทับไม่ได้นะครับเมื่อกี้เราใช้วางพาด กับขอดนี้นะครับแล้วก็ กะเอาเลยนะครับ คือกะเอาแบบ สุดๆครับไม่รู้ว่ามันจะเข้าหัวเข้าหางเลยครับ โดนนี่ถือว่าฟุกมากนะครับเมื่อกี้ เรียกว่าเข้าระดับกลางนะฮะแล้วปลามันไม่ได้ลอยนะครับปลามัน อยู่ใต้น้ำนะฮะ เข้ากลางแต่ว่า เฉียดไปทางฝั่งหางนะครับ ถือว่าฟุกจัดโอ้โหตอนแรกกะว่า ยังไงก็ไม่น่าจะโดนนะฮะพอยิงปุ๊บปลาวิ่งเลยแต่มันเข้าหางครับ ปลามันแบบไม่ได้ คือมันตกใจนะครับ แต่มันไม่ได้เข้าจุดตายนะครับมันก็เลยวิ่งเต็มที่เลย ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน อีกสัก ตัวสองตัวนะครับ ปกติส่วนใหญ่หมายนี้มักจะมาเป็นคู่นะฮะ แล้วตัวหลังมักจะมาใหญ่กว่านะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะยัง คง สถิติเดิมอยู่หรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สายมากครับน่าจะอยู่ประมาณสัก ไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ยังไม่ได้เวลาที่ปลามันจะขึ้นเพราะตัวเมื่อกี้ก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ พอดีมัน ว่ายไปว่ายมาล่ออยู่หน้าปืนเลย เล่นสักหน่อยก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อครับ วันนี้ดู ลักษณะแล้ว น่าจะไม่ค่อย work นะครับ เพราะแดดออกมาพักใหญ่แล้วยังไม่มีปลาลอยแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับแม้แต่ เนี่ยครับมองลอด ซุ้มไปข้างนอกปกติเนี่ย คือข้างนอกเนี่ยปลามันก็จะลอยดีอยู่นะครับ แต่วันนี้คือข้างนอกก็ยังดูไม่ค่อยมี ปลาลอยขึ้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเดินดูสำรวจข้างนอกสักรอบหนึ่งนะครับ ถ้า มันไม่มีปลาลอยเลย เดี๋ยววันนี้ ก็คงจะต้องย้ายหมายแล้วนะฮะ หมายนี้อาจจะนั่ง ซุ่มไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูกันสัก ครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ มองไป วันนี้ไม่มีรอยเลยนะฮะ นี้ สภาพน้ำสภาพอากาศอาจจะไม่ค่อยเอื้อนะฮะ เดี๋ยวเราย้ายไปหมายหน้าบ้านแล้วกันนะครับ วันนี้เรามี เวลายิงกันยาวๆ อาจจะพอมี ตัวให้ยิงเพราะหมายนั้นปลามันขึ้นลงตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่าครับวันนี้ เดี๋ยวเรา กลับมาหมาย ปลาน้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องหากินปลาเล็กไปก่อนนะครับ หมายปลาใหญ่มีปัญหานะครับ ปลาไม่ขึ้นเลยครับวันนี้ ปลาน้อยเราก็วันนี้ก็ลมแรงนะฮะ ดูยากมากเลย โอ้โห ไม่น่าจะโดนนะฮะ เมื่อกี้ยิงไปปลาตื่นเข้ามากันเพียบเลยนะครับ ตัวยงตัวใหญ่เข้ามาหมด โอ้โห บอกว่า สุดๆครับ จังหวะไม่ขึ้นปืนในปลาจะขึ้นดีมากนะฮะ พอขึ้นปุ๊บก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็มีกระสูบหลายตัวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรา จะเก็บกระสูบกันนะครับ เดี๋ยวเราจังหวะเข้ามาใกล้อีกนิดนึงนะ ไกลไปหน่อย ยิงยากมากนะครับ เพราะน้ำมัน ปลามันอยู่ใต้น้ำนะ น่าจะไม่โดนนะครับวันนี้ ดูแล้วเช้านี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับ ก็คงจะห้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ มาช่วงหลังๆนี้ยิงโดนแต่ตัวแรกนะฮะ หลังๆ แล้วตัวถัดไปก็ยิงไม่โดนนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ อาจจะเป็นเพราะว่ามันหมายมันยิงยากด้วยนะครับ ปลามันค่อนข้างจะ รู้จะเปลี่ยวนะครับ เพราะว่า เห็นเป็นคลองน้ำเหมือนตื้นๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ เลยเข่านะครับ และปลามันนอนพื้นอย่างเดียว บางที่ลึกตื้นเงี้ยเรา มันทำให้เรากะ อ่า ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า บางทีเรานึกว่ามันนอนตื้นนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันนอนลึกนะครับ ตรงนั้นอาจจะแบบ เลยเข่าลงไปหรืออะไรประมาณนี้ มันก็ทำให้เรา เล็งค่อนข้างยาก เพราะปลาตรงนี้มัน มันไม่ลอยเลยนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้น คือ เล็งปลานอนพื้นทุกตัวนะครับ ถ้าน้ำแบบ ไม่ใส จัดๆนี่ก็ยิงยากเหมือนกันนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ